大家好 สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน同学们好นะคะ เด็กๆคะวันนี้ เรามาเรียนจีนกับจางฮุยจิ้งเหล่าชื่อกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นตีอะไรคะตีซีเคอร์บทที่ 4 แล้ว แต่ก่อนจะขึ้นบทที่ 4 นั้น เราจะมาทบทวน爱好งานอดิเรกกันก่อนนะคะ 读一读ฝึกอ่านกันเถอะมาเรียนจีนกับจางฮุยจิ้งเหล่าชื่อนะคะ今天我们要来复习นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนของครั้งที่แล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ再来我们看นะคะ พวกเรามาดูนะคะ เราจะมาดูประโยคที่เราจะฟู่สีกันในวันนี้นะคะ你的爱好นะคะ你的爱好是什么你的爱好是什么แปลว่าอะไรคะทุกคนแปลว่างานอดิเรกของเธอคืออะไร ทุกคนยังจำได้ไหมคะเนาะเราไม่ได้เจอกันนานวันนี้เรามาฟู่สีทบทวนกันก่อนที่จะขึ้นซินเคอร์เหวินนะคะ บทใหม่你的爱好是什么งานอดิเรกของเธอคืออะไรนะคะ你的爱好是什么งานอดิเรกของเธอคืออะไร再来我นะคะ我อะไรคะเขาถามมาว่า你的爱好是什么งานอดิเรกของเธอคืออะไร เราก็จะมาตอบเขาว่า我的爱好是听音乐我的爱好是听音乐งานอดิเรกของฉันคือฟังเพลงนะคะ ใครงานอดิเรกของใครคือ听音乐ฟังเพลงบ้างคะ举手老师ก็เช่นเดียวกันนะคะ我的爱好是听音乐งานอดิเรกของฉันคือฟังเพลง再来มาดูป้าป่ากันบ้าง爸爸的爱好是什么爸爸的爱好是什么งานอดิเรกของคุณพ่อคืออะไร เราทราบกันหรือเปล่าคะว่าป้าป่า的爱好是什么งานอดิเรกของคุณพ่อเราคืออะไร มีใครทราบบ้าง อาจจะเป็นดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือได้หมดเลยนะคะ เราก็พยายามที่จะถามพยายามที่จะเอาใจใส่ป้าป่ามาหมานะคะป้าป่า的爱好是什么งานอดิเรกของคุณพ่อคืออะไร 再来我们看พวกเรามาดูกัน爸爸的爱好是饲养宠物。爸爸的爱好是饲养宠物。งานอดิเรกของคุณพ่อคือเลี้ยงสัตว์นะคะ爸爸的爱好是饲养宠物。งานอดิเรกของคุณพ่อคือเลี้ยงสัตว์นะคะ再来我们看นอกเหนือจากป้าป่าแล้วยังมีใครอีก เหล่าชื่อทีนี้เรามาดูเหล่าชื่อกันบ้าง老师的爱好是唱歌和骑自行车。老师的爱好是唱歌和骑自行车นะคะ งานอดิเรกของคุณครูคือร้องเพลงและขี่จักรยานนะคะ老师的爱好是唱歌和骑自行车งานอดิเรกของคุณครูคือร้องเพลงและขี่จักรยาน再来我们看完了หมดแล้ว อันนี้คืออะไรคะคำนี้อ่านว่าเสี่ยเสียตาเจียนะคะเสี่ยเสียตาเจียนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะตาเจียแปลว่าทุกๆคนนะคะอันนี้เราวันนี้เรามาฟู่สีกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว我的爱好งานอดิเรกของฉันป้าป่าเตอ爱好นะคะป้าป่าเตอ爱好หรือจะเป็น老师的爱好ทีนี้老师ก็จะมาให้งานในแบบฝึกหัดของพวกเรานะคะ หลังจากที่เราดูฟู่สีทบทวนคำศัพท์เหล่านี้ไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทำแบบฝึกหัดในเคอเปิ่นแบบเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเคอเปิ่นมาพบกันในเคอเปิ่นแบบเรียนที่เรามีในวันนี้ก็คือ快乐学汉语นะคะโอเค คลิปนี้เราซื้อก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเลี่ยนสีแบบฝึกหัดนะคะเซียเซียตาเจียบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเหล่าซื้อด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่พลาดกับคลิป VDO ใหม่ๆ ที่เราเรียนออนไลน์กันในช่วงนี้นะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย